สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Channel ติวเข้ม มือใหม่ หัดทำ YouTube นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของการเรียนรู้เรื่องการทำช่อง YouTube และเพจ ประจำปี 2024 2567 เราจะเจอกันในช่วงหน้าหนาวของยุโรปเท่านั้นนะคะทุกคน ช่วงนี้มีเวลาว่างประมาณครึ่งชั่วโมง ก็เลยมาทำคลิปแรก ก่อนที่เราจะเข้าคอร์สและเปิดคอร์สการสอนทำช่อง YouTube และเพจ อย่างเข้าสู่ระบบนะคะ <laughs> อย่างจริงจังอย่างเป็นทางการ คลิปนี้เป็นคลิปไลฟ์สดใครที่เข้ามาดูย้อนหลังแล้วมีคำถามใดๆนะคะ คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง ขอแนะนำตัวผู้ติวนะคะ ชื่อตะวัน อยู่ในยุโรปนะคะ อยู่ที่ประเทศสวีเดน ทำงานอยู่ประเทศนอร์เวย์ ก็ทำงานประจำ ชีวิตประจำวันเนี่ยก็คือทำงานประจำค่ะทุกคน แล้วก็เปิดช่องสอนติวเข้มมือใหม่ค่ะทำ YouTube และเพจเพื่อเป็นวิทยาทาน ไม่ได้เน้นเรื่องการสร้างรายได้จริงจังอะไรในช่องนี้ ว่างเมื่อไหร่ก็จะเข้ามาวางข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับคนที่ทำช่อง YouTube และเพจ ขออนุญาตแนะนำตัวว่าตัวดิฉันเองจบสาขาครูการตลาด และมีประสบการณ์การเป็นครูมา 10 กว่าปีนะคะ สอนวิชาการตลาดล้วนๆเน้นๆ แล้วมาทำช่อง YouTube ที่ชื่อช่องว่ามาดามบ้านนาสวีเดน นั่นคือช่องจริงนะคะ อยากให้ทุกท่านไปดูตัวอย่างการทำช่อง เราจะยกตัวอย่างการทำช่องและการวิเคราะห์ช่องต่างๆ จากช่องมาดามบ้านนาสวีเดน ไม่จำเป็นต้องกดติดตามนะคะ ไม่ได้ทำช่องติวมาเพื่ออยากได้ยอด Subscribe เพิ่มใดๆทั้งสิ้นในช่องมาดามบ้านนาสวีเดน แต่อยากให้ไปดูไว้เพื่อเวลาเรายกตัวอย่าง เราจะได้เห็นกรณีศึกษาได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ใช้ความรู้ที่เราเรียนมาเรียกว่าการทำช่อง YouTube แบบจริงจังมาก โดยการไปนั่งเรียนรู้หาข้อมูลความรู้ในสตูดิโอของ YouTube ก็คือการทำช่อง YouTube เนี่ยเขาจะมีแหล่งข้อมูลการเรียนรู้ให้อยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่ก่อนการทำช่องไปนั่งเรียนจริงจังมาก แล้วก็คือเวลาเราจะทำอะไรด้วยนิสัยส่วนตัวนะคะ เป็นคนที่เวลาเราจะทำอะไรก็ตาม เราจะต้องรู้จริง ทำแบบนี้แล้วต้องได้แบบนั้น จะชอบตั้งโจทย์เอาไว้ว่า 1 บวก 1 เท่ากับ 2 1 บวก 2 เท่ากับ 3 นั่นคือต้องมีเหตุก่อน พอเราทำตามเหตุ มันต้องได้ผล นะคะ จะต้องมีการตั้งสมมุติฐานก่อนว่าเราทำแบบนี้แล้วเราจะต้องได้แบบนี้ จะเป็นคนที่ไม่ทำอะไรแล้วเราไม่รู้เลย อันนี้คือข้อดีของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นพอเราจะทำช่อง YouTube เราก็เลยไปเรียนรู้มาแบบจริงจังมาก ก่อนที่เราจะทำช่อง YouTube ก็ย้อนกลับไปเมื่อ 4 ปีที่แล้วในช่วงโควิดพอดีค่ะ ก็ตอนนั้นทางยุโรปเขาพักงานพนักงานก็คือไม่ให้เรามาทำงานทุกคนอยู่บ้านเฉยๆไม่รู้จะทำอะไร แล้วเป็นคนที่ชอบทำอะไรตลอดเวลาค่ะ ก็เลยไปเรียนรู้การทำช่อง YouTube ซะเลย ไม่ได้เรียนจากใคร เรียนจาก YouTube โดยตรงนะคะ ก็คือสตูดิโอ ห้องเรียน YouTube ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ แต่ว่าในปัจจุบันนี้ต้องขอออกตัวก่อนเลยค่ะ ตอนนี้พอเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวเริ่มมีเวลาแล้วจะไปหาข้อมูลมาให้นะคะ ตอนนี้คือไม่ได้ไปดูมานานมาก ขออนุญาตใช้คำว่าตัวเอง success ตัวเองประสบความสำเร็จในการทำช่อง YouTube แล้ว แบบที่เราไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครค่ะ เราพอใจ เรารู้ว่าช่องเราเป็นยังไง เรารู้ว่ารายได้เราได้เท่าไหร่ เราไม่ต้องเอาช่องเราไปเปรียบเทียบกับใคร นี่ก็คือเกณฑ์ของการทำช่อง YouTube ตามระบบนะคะ เขาจะใช้การวิเคราะห์ช่องต่อช่องคลิปต่อคลิป วิเคราะห์ช่องของเราคนเดียว ไม่เอาช่องเราไปเปรียบเทียบกับใคร วิเคราะห์คลิปของเราคนเดียว ไม่เอาคลิปเราไปเปรียบเทียบกับใคร ใครที่เข้ามาแล้วอยากได้ข้อมูลเรื่องการทำช่อง YouTube นะคะ ก็ลองพิมพ์คำถามเข้ามานะคะ มีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงค่ะ มาทำคลิปนี้ให้เราได้รู้จักกันก่อนเท่านั้นเอง แล้วสถิติในการวิเคราะห์ หรือเรียกว่าในการดันคลิปดันช่องนะคะ มันอยู่ที่คลิปเรากับเรา ของเราคนเดียวไม่เกี่ยวกับใครค่ะ ขอเพียงแค่เราทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานนะคะ เท่านั้นเราจะมีคลิปปังช่องปังได้เลย หลังจากที่เราทำคลิป หลังจากที่เราพูดคุยกันในคลิปนี้ ขออนุญาตกินไปด้วยนะ เพราะว่าเรามีเวลานิดเดียวค่ะ แค่อยากจะมาพูดให้ทุกคน ให้คนที่ยังไม่รู้จักเราเลย เห็นเราครั้งแรก เห็นคลิปเรา ตอนนี้นะคะ ก็คือเราห่างหายจากการเปิดคอร์สสอนออนไลน์แบบนี้นานมากๆ ใครที่เป็นนักเรียนเก่าก็ทักทายครูด้วยนะคะ เรียกดิฉันว่าตะวันนะคะ ไม่จำเป็นต้องเรียกครู ไม่ต้องเป็นต้องเรียกอะไรก็ได้ เรียกพี่ เรียกน้อง เรียกป้า เรียกแม่ เรียกอะไรได้เต็มที่เลยนะคะทุกคน สำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปใหม่ๆ โดยที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย เอ้า ทำไมเราถึงเจอช่องนี้ ยอดวิวก้ากากไม่ถึง100เลย ใช่ค่ะ ยอดวิวช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube เนี่ยก้ากากทุกคน ก่อนอื่นสำหรับมือใหม่หัดทำ YouTube นะคะ เราจะต้องรู้ว่าคำว่าระบบของการทำงานคืออะไร ถ้าใครก็ตามที่ทำคลิปไม่ได้วันละ1คลิป จบค่ะ จบกัน ขออนุญาตบอกว่าจบกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดสอนจริงจัง สอนจริงจังมาก สำหรับคนที่เพิ่งรู้จักเราครั้งแรก ไม่ต้องตกใจนะคะ การสอนเราไม่เคยเก็บเงินใครเลย แต่คุณสามารถเลือกช่องทางการสนับสนุนเราได้ด้วยการสมัครสมาชิกค่ะ ก็คืออยากจ่ายก็จ่าย อยากตอบแทนนะคะ อยากตอบแทน อยากจ่ายค่าเรียนก็สมัครสมาชิก แต่ถ้าอยากเรียนฟรีๆไม่มีเงินจริงๆ เนี่ยแหละค่ะทุกคน คอร์สสอนออนไลน์ สร้างรายได้ออนไลน์0บาท มีจริงในโลกใบนี้ มีจริงค่ะ ดิฉันเปิด ช่องติวเข้มมือใหม่ค่ะ ทำ YouTube มา 4 ปีแล้วเช่นกันนะคะ ไม่เคยเก็บเงินใครค่าเรียนนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนเรียนฟรี เรียนฟรีเลยค่ะ ใครสะดวกอยากสมัครสมาชิกเพื่อตอบแทนบ้างก็ทำค่ะ ส่วนใครไม่สะดวกไม่ต้องซีเรียส เรียนไปโลด เรียนไปฟรีๆนะคะ อยากรู้เรื่องอะไรถาม มีเวลาจะทำคลิปให้ชมค่ะ <laughs> ว่าจะกินก็ไม่ได้กินนะคะ ขออนุญาตติวและสอนแบบ เป็นกันเองนะคะทุกคน ไม่ต้องจริงจังมาก ช่องนี้ไม่ได้จริงจังมาก แชร์ประสบการณ์ที่ตัวเองทำแล้วมันปัง เท่านั้นเอง แล้วก็จะขอบอกว่า จะได้กินไหม จะขอบอกว่าการทำช่อง YouTube มันมีหลายเส้นทางนะคะ คนที่เขาสอนแต่ละคนที่เขาประสบความสำเร็จในแต่ละแบบ เขาก็จะมาแชร์ประสบการณ์เราแบบนั้น ส่วนช่องนี้เพจนี้ขออนุญาตใช้คำว่า ใช้การทำช่อง YouTube ให้เข้าสู่ระบบสายขาวๆนะคะ ตามกฎเป๊ะๆ แล้วมีเทาๆบ้างเล็กน้อย แต่ต้องไม่เป็นผลกระทบกับช่องของเรา อะไรที่ทำแล้วเป็นผลกระทบในทางที่เสียกับช่องของเราจะไม่แนะนำให้ทำนะคะ การทำช่อง YouTube แบบนี้เราเรียกว่าการทำแบบยั่งยืน สำหรับใครก็ตามที่เคยเรียนและเคยทำช่อง YouTube ตามที่เราสอน คอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ลองอ่านคอมเมนต์ของคนที่เขาประสบความสำเร็จในการทำช่อง YouTube ตามเรา เรียกว่าทำช่องสายขาว ทำตามกฎ ต้องอดทน ทำไมถึงใช้คำว่าทำตามกฎต้องอดทนก็คือ การทำช่อง YouTube แบบเนี้ยมันคล้ายๆกับการเดินขึ้นก้าวบันได เป้าหมายของการประสบความสำเร็จในช่อง YouTube คือขั้นบันได เราต้องค่อยๆก้าวไปทีละก้าวจนถึงประตูสู่ความสำเร็จ ส่วนใครก็ตามที่มีเส้นทางลัดแบบเขาไม่ก้าว เขาไม่เข้าสู่ระบบ การทำช่อง YouTube ตามระบบจะต้องก้าวไปทีละก้าว แล้วคุณจะปัง สิ่งที่คุณจะเห็นก็คือจะมีคนกดติดตามเราวันละ1คน เพิ่มเป็นวันละ2คน เพิ่มเป็นวันละ5คน เพิ่มเป็นวันละ10คน เพิ่มเป็นวันละ100 เพิ่มเป็นวันละ1,000 เพิ่มเป็นวันละ10,000 อันนี้เรียกว่าการทำช่อง YouTube ตามระบบมันจะค่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ตามศัพท์ทางการตลาดเราเรียกว่า Product Life Cycle วงจรชีวิตของการทำช่อง YouTube มันจะต้องสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ช้าๆ ใครจะสูงชันหน่อยแบบนี้ อยู่ที่คอนเทนต์ของเราว่าปังไหม ใครจะค่อยๆสูงแบบต่ำเตี้ยเรี่ยดินไปเรื่อยๆ แต่ค่อยๆสูง ค่อยๆแหงนหน้าขึ้นไปเรื่อยๆ แบบนี้ ก็คือระบบเหมือนกันค่ะ เข้าสู่เร็ว เข้าสู่ช้า เรียกว่าเข้าสู่ระบบ ใครเข้าสู่เร็ว ใครไปเร็ว ใครไปปังมาก อุ้ยผมไม่เคยเห็นเลยนะครับ ทำช่อง YouTube มียอดวิววันละ1วันละ2วิวไม่เคย ของผมทำคลิปแรกปั๊บ10,000วิวเลย อันนั้นคือคอนเทนต์คุณดีมาก คุณจะสูงขึ้นปรี๊ดแบบเนี้ย บันไดของคุณจะสูงขึ้นชันแบบเนี้ย ไปถึงเป้าหมายกว่าคนอื่น ส่วนคนที่ไม่มีคอนเทนต์หรือไม่รู้เลยทำยังไง คอนเทนต์คืออะไร หรือคอนเทนต์เรากากมาก ไม่มีคนดู เราจะค่อยๆก้าวไปทีละช้าๆค่ะทุกคน แต่เราไปถึงเส้นชัยเหมือนกันไหม ไปแน่นอน ใครเข้ามารับชมตรงนี้ ใครอยู่ในคลิปไลฟ์สดคอมเมนต์ ใครมาดูย้อนหลังก็คอมเมนต์ถามสิ่งที่ ต้องการรู้ไว้นะคะ เดี๋ยวจะมาตอบให้ ถ้ามีเวลาจะทำคลิปตอบ ช่วงนี้วันนี้ขอกินกาแฟไปด้วย คุยไปด้วยค่ะ และนี่เรียกว่าการเปิดคอร์สอย่างเป็นทางการ และคอร์สเราจะมีช่วงหน้าหนาวเท่านั้น ใครที่ติดตามดูเป็นประจำแต่ไม่เคยคอมเมนต์ จะเห็นได้ว่าช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube เนี่ยจะมีไลฟ์สดแชร์ประสบการณ์การทำช่อง YouTube ดีๆต่างๆ ช่วงปลายปีเท่านั้น ใช่ค่ะ เพราะ หลักๆแล้วคือเราทำงานประจำ ไม่มีเวลาเลยค่ะทุกคน บอกจริงๆว่าแทบจะไม่มีเวลา เพราะอยู่สวีเดนแล้วต้องมาทำงานนอร์เวย์ 2 ทุกคนจะต้องรู้นะคะ สำหรับคนที่ต้องการคำตอบ เวลามีคำถามอะไรแล้วต้องการคำตอบ คุณจะต้องรู้ว่าเราตอบคุณทันทีไม่ได้ เพราะ ประเทศสวีเดน เวลาจะเดินช้ากว่าประเทศไทย 6 ชั่วโมง นั่นก็คือ 6 โมงเช้าของประเทศไทย ประเทศสวีเดนคือเที่ยงคืน คุณตื่นเรากำลังนอนหลับฝันดี คุณกินข้าวเที่ยงเราเพิ่งตื่น คุณเลิกงานกลับบ้านตอนเย็น เราเพิ่งเข้างานนะคะ เราต้องรู้กันแบบนี้นะคะทุกคน คุณตื่นเรานอน คุณกินข้าวเที่ยงเราเพิ่งตื่น คุณเลิกงานเราเพิ่งเข้างานนะคะ เพราะฉะนั้นเวลามันจะสวนทางกันแบบนี้ เวลาที่สะดวกเลยที่คุณถามแล้วคุณจะได้คำตอบทันทีก็คือ 4 ทุ่มเป็นต้นไปของประเทศสวีเดน นั่นก็คือ 4 โมงเย็นประเทศสวี ขออภัย 4 ทุ่มเป็นต้นไปของประเทศไทย นั่นคือ 4 โมงเย็นของประเทศสวีเดนและนอร์เวย์ เราเพิ่งเลิกงานค่ะ พอเลิกงานปั๊บ ในขณะที่เราอยู่นอร์เวย์ ทำงานที่นอร์เวย์เดินทางกลับสวีเดน เรามีเวลาประมาณชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมง เราจะหยิบ iPad ขึ้นมา เราจะถือ iPad ไปด้วยตลอดเวลาเหมือนคอมพิวเตอร์เครื่องเล็กของเรา เราก็จะตอบคำถามคุณได้นะคะ หากใครต้องการติดต่อเป็นการส่วนตัวนะคะ ปกติเราจะตั้งกลุ่มสอนเป็นกลุ่ม อุ้ย ขอโทษ ขออภัยแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมานะ ขออนุญาตแชร์คลิปไปที่กลุ่มนิดนึงนะคะ โอ๊ย ขออภัย ไปแล้วกลับมาหายเลยนะคะ นี่คือ <laughs> เราก็ไม่ได้ไลฟ์สดนานนะคะ ปกติมันจะสามารถกดแชร์ได้เลยทุกคน โอ๊ย อันนี้ก็เป็นเรื่องใหม่นะ เกือบ1ปีเลยนะคะ ที่เราไม่ได้เจอกันในไลฟ์สด ขออนุญาตวางลิงก์ไลฟ์สดนี้ไปในกลุ่ม เมื่อก่อนเราจะใช้วิธีการสอนใน Facebook นะคะ ที่ชื่อว่ากลุ่ม ติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube แต่ปรากฏว่าในปัจจุบันนี้ Facebook ซีเรียสมาก เราจะพิมพ์เรื่อง เราจะสอนกันและเราจะคุยกันเรื่องของระบบ เรื่องทำยังไงให้ผ่านเกณฑ์ เรื่องอะไรยังไงก็ตาม Facebook จะบล็อกเลยนะคะ มีการบล็อกคำเข้มงวดมาก เข้มงวดกว่าการทำช่อง YouTube เยอะมาก เพราะฉะนั้นเราจะสอนใน Facebook ไม่ได้เลยค่ะ เราก็เลยไม่สนุกแล้ว เมื่อก่อนเราจะมีห้องเรียนในกลุ่มอยู่ใน Facebook นะคะ พอตอนนี้เราสอนอะไรไป พูดอะไรไปเกี่ยวกับระบบอะไรนิดหน่อย จะถูกบล็อก จะถูกบล็อก จะถูกบล็อกมากๆเลย เราก็เลยหาวิธีการ โดยการสร้างช่องทางการเข้าไลน์ คุณจะกดไปที่ช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube แล้วก็ดูคำว่าเกี่ยวกับ หรือคุณดูคลิปนี้อยู่ในมือถือคุณสไลด์คลิปนี้ขึ้นไป คุณจะเห็นคำว่าเกี่ยวกับอยู่ด้านล่าง หรืออยู่ตรงโปรไฟล์ช่องเรานะคะ หรืออยู่ใต้คลิปตรงอ่านเพิ่มเติมนะคะ ให้กดเข้าไปคุณจะเห็นช่องทางการติดต่อส่วนตัวเราใน LINE นะคะ ขออนุญาตแจ้งว่าให้เข้าไปใน LINE แล้วเราจะจัดคอร์สสอนการสร้างช่อง YouTube ให้เข้าสู่ระบบเร็วๆนี้ โดยการสร้างห้องเรียนใน LINE นะคะ แล้วใน LINE จะสามารถไลฟ์สดหรือถามสดๆกันได้ครั้งละ 4 คน 6 คน แต่ส่วนใหญ่เราจะใช้วิธีการสอนสดๆผ่านช่อง YouTube นะคะ ยังไงมาเห็นเราในคลิปนี้แล้ว ก็กดติดตามกด Subscribe ไว้นะคะทุกคน คอร์สสอนฟรีๆ สอนสร้างรายได้ฟรีๆ มีจริงในโลกใบนี้ก็ช่องนี้ล่ะค่ะ สอนจริงๆ สอนฟรี สอนฟรีจริงๆ สอนเรื่องการเปิดช่อง YouTube และการสร้างเพจนะคะ แต่ไม่สอนเรื่องการตัดต่อคลิปนะคะทุกคน เพราะว่า แอปพลิเคชันที่ใช้ในการตัดต่อคลิปมีเยอะ ส่วนเราเองใช้ iPhone และ iPad เราจะใช้โปรแกรม iMovie ในการตัดต่อ ซึ่งไม่ค่อยมีใครทำช่อง YouTube ด้วย iMovie ถ้าไม่เป็นมืออาชีพจริงๆนะคะทุกคน ทำไมถึงใช้คำว่ามืออาชีพจริงๆ เพราะว่าโปรแกรม iMovie เป็นโปรแกรมตัดต่อคลิปแบบฟรีที่มีอยู่ใน iPhone และ iPad และ Mac อยู่แล้ว แต่วิธีการใช้เราขออนุญาตพูดตรงๆนะคะ เป็นคนที่เวลาสอนแล้วชอบพูดตรงๆ ถ้าเราใช้แอปพลิเคชัน เราขอเรียกว่ามันเป็นแอปปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน คือเราไม่ต้องทำอะไรเป็นแอปตัดต่อมีให้เราหมดแล้วทุกคน แบบที่เราไม่ต้องไปดีไซน์อะไรเลย แค่เรารู้จักเอามาใช้เราจะตัดต่อคลิปได้ ไอ้นั่นก็มีให้ ไอ้นี่ก็มีให้ ไอ้นู่นก็มีให้ประมาณนี้ แต่สำหรับเราเองเราไม่ชอบแอปสำเร็จรูปแบบนั้นนะคะ เราจะใช้การสร้างด้วยตัวเอง คำว่าสร้างด้วยตัวเองก็คือเราต้องมีความรู้เรื่องการตัดต่อนิดนึงนะคะ ในการใช้ iPhone และ iPad ด้วยการตัดต่อในโปรแกรม iMovie เป็นโปรแกรมฟรีนะคะ ที่ถ้าเราไม่ professional ถ้าเราไม่มืออาชีพในการตัดต่อคลิปจริงๆ เราเข้าไปใช้งานเราจะงงมาก เราจะใส่ตัวหนังสือไม่เป็น เราจะใส่เพลงไม่เป็น เราสำหรับตัวเราเองเราจะต้องสร้างเพลงเอง เราจะต้องสร้างเอฟเฟกต์เอง เราจะต้องสร้างเสียงที่เราจะเอามาใส่ในคลิปเอง ซึ่งมันหลายขั้นตอนมากๆ แล้วเราไม่มีเวลาทำคลิปสอน เพราะฉะนั้นใครสะดวกใช้แอปตัดต่ออะไรก็ตาม ใช้เลยค่ะ เอาที่เราสะดวกแต่คุณต้องไปเรียนรู้การตัดต่อจากที่อื่น เรื่องการตัดต่อคลิปเราไม่สอนนะคะ ถ้าเราจะสอนเราจะสอนในการตัดต่อผ่าน iMovie เท่านั้น แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาค่ะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนแป๊บนึงนะคะ ส่วนใครก็ตามมีเพื่อนที่กำลังทำช่อง YouTube อยู่ ชวนกันมาเรียนนะคะ เรียกว่าชวนกันมาเรียน หลังจากจบไลฟ์สดนี้เราจะทำคลิป ทำคอร์ส การสร้างช่อง YouTube ให้เข้าสู่ระบบ โดยการดันช่อง ดันคลิป ทำยังไงเรียกว่าดันช่อง ทำยังไงเรียกว่าดันคลิป ช่วงนี้เราจะเห็นว่ามือใหม่เข้ามาถามเราเยอะมากๆเลยนะคะ ขออนุญาตใช้คำว่าเราไปก่อนนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าคุณเป็นพี่เป็นแม่เป็นป้าเป็นลุงเป็นน้องเป็นอะไร ก็ขอใช้คำกลางๆไปก่อนนะคะ เราไม่รู้ว่า คุณอยู่ในสถานะไหน เอาแบบนี้ พอพูดเราก็จะลืมนะคะ แล้วก็ เราจะเห็นว่าจะมีช่องใหม่ๆเข้ามาเยอะมากเลยค่ะ โดยการบ่นว่าเริ่มท้อแล้วค่ะ ทำมาแล้วไม่มีคนดูเลย ทำไมคลิปผมยอดวิวน้อยจังครับ ทำไม ทำยังไงได้บ้าง ถึงจะทำให้คนดูคลิปเราเยอะขึ้น คำถามต่างๆเหล่านี้เราเรียกว่าเป็นคำถามของมือใหม่ ที่ช่องเราไม่เข้าสู่ระบบ การที่ช่องเราเข้าสู่ระบบเราไม่ต้องมาเครียดแบบนี้เลยค่ะ เราทำคลิปของเราอย่างเดียว แล้วระบบ ทำงานแทนเรา ระบบของ YouTube เราเรียกว่าอัลกอริทึม ระบบการทำงานของ YouTube ถ้าเราไม่รู้ระบบเลยเราจะเหนื่อยมาก ทำยังไงเราต้องวิ่งไปดูคนนู้นเหรอ เขาถึงจะมาดูเรา เราต้องไปดูคนนี้ไหมถึงจะมาดูเรา ไม่ต้องค่ะทุกคน ให้เราทำช่องแบบหยิ่งๆเลย ถ้าเรามีดีจริง คนดูจะมาหาเราเอง ทำช่องแบบดิฉันค่ะ ไม่เคยต้องวิ่งหา Subscribe ไม่เคยต้องไปดูช่องนู้นช่องนี้ แต่เราต้องจำเป็นต้องไปดูบ้างไหม จำเป็นค่ะ 1 ช่องที่ใช้คอนเทนต์เดียวกัน โดยใช้ สุภาษิตเหมือนหนังจีนเรื่องหนึ่ง รบ100ครั้ง ชนะ100ครั้ง รู้เขา รู้เรา รบ100ครั้ง ชนะ100ครั้ง เราต้องรู้ค่ะว่าใครเป็นคู่แข่งเราที่ทำคอนเทนต์แบบเดียวกัน เราต้องชนะ เราต้องเป็นที่1ให้ได้ เราต้องดีกว่าเขาให้ได้ค่ะ เราถึงจะอยู่ได้ในช่อง YouTube แบบยั่งยืน ต้องมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา 2 เราต้องรู้ระบบค่ะ พอเรารู้ระบบ ระบบจะทำงานแทนเรา เครื่องจักรกลไกของ YouTube ในการทำงานของ YouTube จะทำงานแทนเราเอง เราแค่ลงคลิปไป เดี๋ยวยอดวิวมาเอง ไปดูได้ที่ช่องมาดามบ้านนาสวีเดน ทำไมถึงพูดจังท้าจัง คุณลองดูค่ะ ตอนนี้นะคะที่เราหายไปนาน เพราะว่ามันอยู่ในช่วงทำมาหากินของเรา คลิปของเราจะมีรายได้ดีมากๆจากคอนเทนต์ เก็บผักป่า และ เก็บเห็ดนะคะ เราขออนุญาตใช้คำพูดว่าเราเป็นผู้หญิงเป็นมาดามเมียฝรั่งที่ใช้ชีวิตแบบบ้านๆ หรือเรียกว่าชอบใช้ชีวิตแบบบ้านนอกบ้านนอก ไม่ติดหรู ไม่ติดรวย ไม่ติดแบรนด์เนม เราชอบใช้ชีวิตแบบบ้านนอกบ้านนอก เราทำคลิป เราทำช่องขึ้นมาเพื่อต้องการถ่ายทอดและให้ผู้ชมในประเทศไทยเห็นอีกมุมมองหนึ่งว่ามาดามเมียฝรั่งไม่ได้สวยหรูโก้หรู ไม่ได้ติดหรูติดรวยทุกคน เราเป็นตัวแทน ของมาดามเมียฝรั่งที่ชอบใช้ชีวิตแบบง่ายๆ สบายๆ ชิลๆ เพราะฉะนั้นเราเก็บเห็ดเก็บผักป่า ด้วยการเรียนรู้หาข้อมูลความรู้ แล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนอยู่เมืองไทยเป๊ะๆ ให้
Een komst verwachten.
Nu will come on.
So today I should wash am 8 of
ต่อค่ะ เรานั่งไลฟ์ในห้องทำงานนะคะ เดี๋ยวจะมีเพื่อนเข้าออกงานจะเริ่มแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มจบไลฟ์นะคะทุกคน เอ้า เราพูดไปถึงไหนแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ พอเรามีคอนเทนต์ที่เราจะใช้ก็คือ เราต้องหาคอนเทนต์ก่อน คอนเทนต์คืออะไร คอนเทนต์คือเป้าหมายค่ะ เป้าหมายเรื่องราวที่เราจะถ่ายทอดนะคะ หรือในภาษา YouTube เราเรียกว่า Hub เราต้องหา Hub ของเราให้เจอก่อน Hub ของเราก็คือเป้าหมายของเราน่ะ เป้าหมายคือประตูของเราน่ะ เราจะพูดยังไงให้เข้าใจเดี๋ยวนะ พูดให้มือใหม่เข้าใจ เหมือนกับขออนุญาตใช้ความรู้ทางด้านการตลาดยกตัวอย่างให้ทุกคนฟังเลยนะคะ เวลาเราเปิดช่อง YouTube เนี่ย เราต้องคิดว่าช่องของเราและคลิปของเราเป็นสินค้าตัวหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเป็นสบู่ เราจะเป็นสบู่แบบไหน คุณสมบัติของสบู่ของเราคืออะไร นั่นคือคอนเทนต์ค่ะ สบู่มันมีเยอะมากทุกคน ลองเข้าไปดูใน 7-Eleven ดู อุ๊ย ทำไมสบู่มันเยอะจัง เราจะทำสบู่แบบไหนออกมาขายล่ะ คนซื้อถึงจะซื้อ สบู่ของเราต้องดีกว่าคนอื่น สบู่ของเราต้องแปลก สบู่ของเราต้องใหม่ เช่นเดียวกันค่ะ เวลาการทำช่อง YouTube นะคะ คลิปของคุณต้องแปลกกว่าคนอื่น คลิปของคุณต้อง เดี๋ยวนะ กำลังหาช่องทางการกดสร้างไฮไลท์นะคะ คลิปของคุณต้องแปลกกว่าคนอื่น คลิปของคุณต้องดีกว่าคนอื่น คลิปของคุณต้องใหม่เสมอ คลิปของคุณต้องพัฒนาด้วย นี่ก็คือแนวความคิดง่ายๆเลยค่ะ นี่ก็คือคอนเทนต์ พอเราได้คอนเซปต์ของสบู่เรา มันจะต่างจากคนอื่นยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ นั่นก็คือคอนเทนต์ เช่นเดียวกันกับการทำช่อง YouTube เราเลือกมาก่อนค่ะ ว่าคอนเทนต์ที่เราจะใช้คืออะไร เราต้องมีเป้าหมายก่อนนะคะ Hi good morning
Good morning, Taiwan.
<laughs> Good morning Trude.
You are talking with your family?
Yeah. <laughs>
Hello, say hello.
Yeah. Say hello from my chef. <laughs> ทีนี้นะคะ พอเราได้แนวทางแล้วนะคะ พอเราได้แนวทางว่าเราจะทำอะไร มันจะเป็นเป้าหมายให้เราเดินค่ะทุกคน หรือง่ายๆ ยกตัวอย่างง่ายกว่านั้น ถ้าเรามีร่างกายที่แข็งแรงมาก เราอยากเลือกกีฬาที่เราจะเล่นสักหนึ่งอย่าง นี่คือแนวทางการเลือกคอนเทนต์นะคะ ถ้าเราจะเล่นกีฬาสักหนึ่งอย่าง เราเป็นคนที่มีร่างกายแข็งแรงมาก เราจะเล่นกีฬาแบบไหน เราจะเล่นกีฬาฮิตที่ใครๆก็เล่นกัน ทุกคนฟังนะ เราจะเลือกเล่นกีฬาฮิตที่ใครๆก็เล่นกัน หรือ เราจะเลือกเล่นกีฬาที่เราถนัดที่สุด นี่คือแนวทางการ ทำช่อง YouTube ในการเลือกคอนเทนต์ที่ประสบความสำเร็จที่สุด หรือ 3 เราจะเลือกกีฬาที่ไม่เคยมีใครเล่นมาก่อนเลยในโลกใบนี้ ฉันเป็นคนแรกที่ฉันจะเล่นกีฬาชนิดนี้ นี่คือ 3 คอนเทนต์ที่เราต้องเลือกค่ะ แล้วเราจะปัง ถ้าเราไม่เลือกแบบนี้ทำไปเถอะเหนื่อยเปล่า เราก็จะบอกเลยค่ะว่าถ้าเราเลือกเล่นกีฬาผิดประเภท ไม่มีคนดูค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เราว่ายน้ำไม่เป็นแต่เราเลือกว่ายน้ำจมน้ำตายค่ะทุกคน เราวิ่งไม่เป็น เราเป็นหืดหอบ เราเป็นโรคหัวใจ เราเป็นคนออกกำลังกายไม่ได้ แต่เราเลือกวิ่ง เราทำไปเราก็เหนื่อยเปล่า เผลอๆเราก็จะตายเปล่าด้วยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเลือกจาก3เหตุผลนี้แล้วคุณจะปังค่ะ เราทิ้งท้ายไว้ตรงนี้นะคะ ใครที่คิดว่าคลิปของเรามีประโยชน์และคิดว่าการฟังเราแล้วเก็ต ฟังเราแล้วเข้าใจ กดติดตามกด Subscribe ไว้ หลังจากคลิปนี้เป็นต้นไป เราจะลงคลิปเรื่องการดันช่องและดันคลิป ให้ทุกคนเห็นนะคะ แล้วทำตามเรา คนที่จะประสบความสำเร็จจะเห็นตามเรา คือคนที่ต้องออกคลิปให้ได้วันละ1คลิป ออกในเวลาเดิมๆ เลือกเวลามาค่ะ เวลาไหนก็ได้ 6 โมงเช้า 8 โมงเช้า เที่ยง 6 โมงเย็น 2 ทุ่ม ไม่เกี่ยว คุณเลือกเวลาลง เอาที่คุณถนัดและสะดวกที่สุด วันละ1คลิป แล้วทำไปเลยค่ะ 30 วัน 30 คลิป คุณจะเห็นสิ่งที่เราพูดทุกอย่าง นี่คือเราสอนให้คุณทำช่องและทำคลิปเข้าสู่ระบบค่ะ แล้วคุณจะเห็นระบบ ใครที่คิดว่า อยากเข้าคอร์ส กด ติดต่อหาเราใน LINE นะคะ อยู่ตรงคำว่าเกี่ยวกับและอยู่ตรงใต้คลิปทุกคลิป ตรงคำว่าเพิ่มเติม กดเข้าไปจะเห็นช่องทางถามเราได้ใน LINE เมื่อเรามีกลุ่มคนที่สนใจในเรื่องเดียวกัน ตอนนี้เราเปิดคอร์สดันช่องและดันคลิป เราจะจัดกลุ่มห้องเรียนใน LINE แล้วให้พวกคุณช่วยกันนะคะ ไม่ได้ช่วยกันดันคลิป ไม่ได้ช่วยกันดูคลิป ไม่ใช่เป้าหมายของเราค่ะ วิธีการแบบนั้นเราเรียกว่าไม่เป็นไปตามระบบนะคะ ที่คุณไปสร้างกลุ่มดูคลิปกัน เราขอเรียกอย่างเดียวว่า ถ้าคุณทำแบบนั้นอยู่ คุณจะถูกปิดกั้นการมองเห็น เลือกกีฬาที่คุณเลือกจะเล่นให้เป็นแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ กีฬาที่คน นิยมที่สุด กีฬาที่เราถนัดที่สุด หรือกีฬาที่ไม่มีคนเล่นเลย นี่คือคอนเซปต์การเลือกคอนเทนต์ที่คุณจะประสบความสำเร็จ กดติดตามเราไว้นะคะ สำหรับวันนี้คิดว่าทุกคนจะรู้จักกันมากขึ้น ชวนเพื่อนมาเรียนได้นะคะ เราจะเริ่มมีเวลาว่างแล้ว ยังไงคุณต้องอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ เพราะว่างตอนไหนเราไลฟ์ตอนนั้นเพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติม อยากรู้เรื่องการดันช่องดันคลิป ตอนนี้ขอจัดคอร์สแค่ดันช่องและดันคลิปนะคะ อย่าลืมจบไลฟ์นี้แล้ว จบไลฟ์สดคลิปนี้แล้วกดไลค์และคอมเมนต์ให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดแชร์ถ้าคุณมีเพื่อนแล้วอยากชวนเพื่อนมาเรียนรู้ด้วยกัน เราสอนการเปิดสร้างรายได้จากการสร้างคลิปฟรีจริงๆในโลกใบนี้มีเราเนี่ยแหละค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ